อยู่อย่างนี้เรื่อรามจะไปกันใหญ่นะพี่ไอ้บังกรบังกรก็แก้สามลูกพี่ป้าปูถมระวังก็จะสกัดจุดของเจ้านะแม่นางหวังพูดช้าไปแล้วขอโทษด้วยพี่ป้าปูถงระมุกเฉียวเขาว่องไวเหลือเกินเดี๋ยวฟงแม้วรยุทธก็จะช้ากว่าเรื่องกระบวนเพลงเขาม่ยอมสิโรล้ เดี๋ยวจู่โจมข้า,าข้างหลังไม่ให้ใครได้ตั้งตัวนี่วะงนั้นก็ดีเอาอีกสักหลายเพลงแต่จจใช้มือเปล่านี่แหละะมังกรกลางเล็บ วันนี้ก็ได้เปิดหูเปิดตาจริงๆแล้วล่ะข้าทำให้ท่านขายหน้าต้องขอโทษด้วยรามุกเชียวแล้วเราค่อยพบกันไหมฮ้ยฝีมือด้อยกว่าอยู่ไปขายหน้าสู้ถอยจะดีกว่าหน้าก็ไม่ต้องเสียประมุกเชียวพวกเราขอตัวก่อนค่ะ